สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับ มื้อนี้ทีมงานวิไลการช่างอยู่ที่บ้านศรีฐานนะครับอำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธรครับ มื้อนี้ทำการ อ่าติดตั้งชุดทำความสะอาดข้าวเปลือกก่อนสี อยู่กลางทงเลยนะครับ กลางทงบ้านศรีฐาน บ้านศรีฐานนี่ตำบลนี้ยังนอนนี่เนาะ มีเครื่องทำความสะอาดข้าวเปลือกแล้วก็เป็นเครื่องบดหนึ่งตัวครับ บ้านศรีฐานนี่ตำบลนี้ยังน่ะ
ตำบลศรีฐานครับ
ตำบลศรีฐาน บ้านศรีฐานตำบลศรีฐานครับอำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธรครับ ตัวนี้เป็นเครื่องบดนะครับตัวนั้นเป็นชุดทำความสะอาดข้าวเปลือก แกบ เครื่องบดขนาดลูกหินยี่สิบสี่นิ้วครับ เส้นผ่าศูนย์กลางเก้านิ้วเครื่องมอเตอร์ฮิตาชิหาแรง วัตถุดิบที่ใส่บดตัวนี้เป็นเป็นแกบครับ
เรียกจะใส่รอบแรกเลยเหรอ เออผมเรียกว่าจากก็ต้องมีแย่แล้ว อ๋อนี่ห้ามห้ามผสม
บดเราก็ต้องเอาห้ามมาสมนะห้ามลงสีเฮา นี่ห้ามลงสีเนี่ยมาสม
ที่เราจะได้เสียง
สเปคเครื่องนะครับเป็นหัวบดขนาดยี่สิบสี่นิ้ว มอเตอร์หาแรงมาครับ เบิดแล้วนะน่ะ ค่ายค่ายถอยหินออกแล้วครับปิดเครื่องเลยครับ อยู่ใกล้ๆเนาะแกบสีออกแล้วก็ เอามาใส่เลย หลังจากที่เฮาเทสเครื่องบดนะครับเครื่องบดติดตั้งเสร็จเรียบร้อยก็เทสเครื่องเดินเครื่องเรียบร้อยตอนนี้ก็มาเทสเครื่อง อ่าชุดทำความสะอาดข้าวเปลือกก่อนสีครับ ปัญหาของเครื่องนี้ก็คือเวลาสีขาวแล้วมีเม็ดหญ้ามีในหญ้า ปนไปติดไปกับข้าวสารนะครับ เพิ่นก็เลย ติดต่อโรงงานเข้ามาใส่ชุดนี่ให้นะครับชุดทำความสะอาดข้าวเปลือกก่อนสีตัวนี้ก็จะนำพวกเม็ดหญ้าฟางหักสิ่งเจือปนครับ ออกออกก่อนส่งเขาไปหาหัวสีเนาะ ตัวนี้จะเป็นมอเตอร์สองแรงครับสองแรงฮิตาชิ ตู้ทำความสะอาดข้าวเปลือก ตรงนี้จะเป็นเขาเป็นข้าวลีบครับเป็นข้าวลีบ อ่าเป็นข้าวลีบแล้วก็จะมีเม็ดหญ้า เป็นข้าวลีบแล้วก็จะมีเม็ดหญ้าปนมากครับ คือตู้ชุดนี้จะเอาพวก อ่า พวกที่มีน้ำหนักเบาครับน้ำหนักเบาก็ข้าวเปลือกข้าวเต็มเม็ด ที่มีน้ำหนักเบาจะออกมาจุดนี้ครับ เครื่องนี้ก็คือสามารถเป่าทำความสะอาดข้าวเปลือกได้พร้อมครับเวลาพี่น้องจะทำข้าวปลูกข้าวไก่ทำข้าวปลูกไปวาน สามารถทำความสะอาดข้าวปลูกก่อนไปวานได้นะครับ เวลาทำความสะอาดข้าวปลูกก็คือโยกล่างนี่ โยกล่างนี่ครับ โยกล่างซับมาช่องบนเขาจะไหลลงมานี่ เวลาสีเขาอ่ะ อ่าเขาไหลลงมานี่ก็ตรงเอานี่นะครับเอากระสอบมาตรงเอานี่เวลาสีเขาคือตอนนี้สีเขาก็คือซับมาอยู่ช่องนี้ ล่างนั่นก็ ส่งไปผลส่งไปหาลงสีครับ เป็นข้าวเหนียว กะข้าวสะอาดขึ้นครับบ่มีเม็ดหญ้าบ่มีหยังปนมา นี่เครื่องบดครับเครื่องบดเทสมาเราเรียบร้อย เครื่องนี้ตั้งอยู่ที่บ้านศรีฐานตำบลศรีฐานอำเภอป่าติ้วครับจังหวัดยโสธร เครื่องบด ชุดทำความสะอาดข้าวเปลือก จากโรงงานวิไลการช่างนะครับ เบอร์โทรโรงงานก็เดี๋ยวลงไว้ให้ในคลิปนะครับ พี่น้อง ผู้ใดสนใจก็เขามาเยี่ยมชมโรงงานเขาได้ครับโรงงานอยู่จังหวัดศรีสะเกษครับอำเภอราศีสไลย โอเคเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับเอาไว้พอกันคลิปหน้ามื้อนี้ขอบคุณหลายๆลาอ่าลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ